โรงเรียนบ้านห้วยพอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ขอนำเสนอการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมด้วยรูปแบบ Password Model โรงเรียนบ้านห้วยพอดบริหารงาน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน ประกอบด้วยงานบริหารวิชาการ งานบริหารงานบุคคล งานบริหารงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป มีนายพินโยทองอินเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน มีนักเรียนจำนวน 81 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ครูยังขาดความรู้ความเข้าใจการดำเนินงาน ขาดค่านิยมหลักในการทำงานร่วมกัน และไม่มีแนวทางการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในที่ชัดเจน จากปัญหาดังกล่าว ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้ร่วมกันทบทวนการดำเนินงานของโรงเรียนที่ผ่านมา และได้มีการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบ Password Model Plan to Performance ร่วมกันวางแผนกำหนดทิศทางรูปแบบการดำเนินงานด้านการพัฒนานักเรียน พัฒนาครู พัฒนาโรงเรียน ให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ Academic with Moral ส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนาความรู้ความสามารถในด้านวิชาการของคณะครู เพื่อนำไปสู่การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนในรูปแบบ Active Learning รวมถึงการพัฒนาทางด้านจิตใจให้มีคุณธรรมจริยธรรม Safety การทำให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่มีความปลอดภัยในทุกด้าน ปราศจากการถูกทำร้ายทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม รวมถึงร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมทั้งในและนอกโรงเรียน Sufficiency การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องเป็นรูปธรรม รวมทั้งส่งเสริมและอนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาวิถีชาวบ้าน Work on Tech ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวประสานการทำงาน และเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ โดยใช้เว็บไซต์ กลุ่มไลน์และแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาครู พัฒนานักเรียน รวมถึงการประสานและประชาสัมพันธ์เรื่องต่างๆ Opportunity สร้างโอกาสทางการศึกษาบนพื้นฐานความเสมอภาค และเพิ่มโอกาสในการพัฒนาตนเองของคณะครูและนักเรียน Relation สร้างเครือข่ายในการมีส่วนร่วมจากภาคส่วนต่างๆ ในการพัฒนาโรงเรียน ก่อให้เกิดความร่วมมือด้านวิชาการ ด้านการดำเนินกิจกรรม ด้านการระดมทรัพยากร รวมถึงการร่วมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู Delegate การมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ กระจายหน้าที่ความรับผิดชอบสู่งานในโรงเรียน โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินการในด้านต่างๆ ประโยชน์ที่ได้รับและนำไปประยุกต์ใช้ โรงเรียนมีรูปแบบและเครื่องมือในการบริหารการจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ยอมรับและเชื่อมั่นในคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน